ก็หน้าตาของมันเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะผมว่ามันเป็นยังไง ก็คือหน้าตาเนี่ยเราไม่ต้องไปดูอะไรเราดูโซนนี้เลยนะผมที่เมาส์ผมชี้เนี่ย มันจะมี 2 ตัวละครด้วยกันคือ speaker 1กับ speaker 2ซึ่งถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราก็แก้ไขตรงนี้เลยนะผมว่าเราจะใส่อะไรเห็นไหม speak 1พูด พอพูดจบ speak 2ต่อ โอเค สวัสดีวันศุกร์นะครับผมพี่ๆทุกคนเลยก็ มาพบกับแอดมินต้นไม้กันอีกแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ AI กันนะผมในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ AI อีกตัวนึงนะผมหลังจากที่แอดมินต้นไม้นะครับผมได้ปล่อยคลิปเกี่ยวกับเรื่องของพอดแคสต์ ใน Notebook LM เรียบร้อยแล้วนะผมไม่นานก็มีอีกตัวนึงนะผมมาขิง ที่บรรยายแล้วก็ทำเสียงตอบโต้อัตโนมัตินะผม จะเป็นใครไม่ได้เลยก็คือมาจากค่าย Google นั่นก็คือ ตัว google ai studio นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะผมว่ามันจะดีแค่ไหน ก่อนอื่นนะผมพี่ๆก็ต้องล็อกอินก่อนนะผมล็อกอิน Gmail เข้ามานะครับผม แล้วเข้ามาตรงที่เว็บไซต์นะครับผม ai studio google.com นั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมดูแบบว่าโอ้ภาษาอังกฤษจ๋าเลยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยน เป็นภาษาไทยน่าจะเปลี่ยนได้อยู่เนาะก็หน้าตาก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะผมแบบ เรียบง่ายดูดีเนาะตามสไตล์ Google ถ้าเราจะทำเสียงเนี่ยง่ายมากเลยนะผมมันมีเมนูที่แบบว่า What's New นะผมก็มีพวกนี้นะผมฟังก์ชันใหม่ๆเนี่ยเรากดตัวแรกเลยนะผม Native Speech Generation นะครับผมคลิกเลย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมหน้าตามันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอีกนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็แปลง่ายๆกันเลย ก็หน้าตาของมันเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะผมว่ามันเป็นยังไง ก็คือหน้าตาเนี่ยเราไม่ต้องไปดูอะไรเราดูโซนนี้เลยนะผมที่เมาส์ผมชี้เนี่ย มันจะมี 2 ตัวละครด้วยกันคือ speaker 1กับ speaker 2ซึ่งถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราก็แก้ไขตรงนี้เลยนะผมว่าเราจะใส่อะไรเห็นไหม speak 1พูด พอพูดจบ speak 2ต่อนะประมาณนี้แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนเสียงนะผม speak 1ก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู speak 2ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันโจทย์ของผมวันนี้คือผมจะเอามา พูดเกี่ยวกับเรื่องของประกันนะครับผมซึ่งผมพิมพ์ เขาเรียกว่าเนื้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะผมคนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบ speaker 1เนี่ยจะเป็นผู้หญิง speaker 2เนี่ยเป็นคนตอบเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วตัวเนี้ย ตัว Add dialog เนี่ยก็คือสามารถเพิ่ม เขาเรียกว่าสนทนาได้อีกเรื่อยๆนะผมประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะผม อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนชื่อจริงๆมันเปลี่ยนชื่อได้อ่ะเราจะไม่เปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอ ลบข้อความตรงนี้ออกก่อนนะครับผม แล้วเราจะเอาไปใส่ข้อความเลยทันทีนะครับเดี๋ยวผมขอ เอาตรงนี้มาก็แล้วกันนะครับผมอันนี้คนนี้ถามนะครับผม ปึ๊บ นะผมถามเกี่ยวกับเรื่องประกันเสร็จปุ๊บ แล้วคนนี้ตอบเราก็ลบทิ้งไปนะครับผมอันนี้ผมก็พิมพ์การตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพิมพ์ประมาณนี้ ยาวหน่อยนะครับ ยาวนิดนึง ปึ๊บ ประมาณนี้ เราก็พิมพ์ให้เขาตอบไปนะครับผมเดี๋ยวเราลองเพิ่ม add dialog นะครับผม ตัวนี้ add dialog ก็จะเป็นตัว speak 1นะผมแล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะ admin ประมาณนี้ add dialog ตัวนี้ก็ฝากฝังเกี่ยวกับช่องหน่อยเขาก็บอกว่านะผมเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ทำเหมือนพอดแคสต์ อะไรอย่างนั้นประมาณนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสียงกันนะครับผม speaker 1ผู้หญิงใช่ไหมเดี๋ยวเราฟังเสียงก่อน
Ready to build something awesome today?
Got a project in mind? What do you want to explore?
Ready to make something amazing?
โอ้โหพูดไวมาก
What sparks your interest?
What kind of masterpiece are we aiming for?
ผมเอาเสียงคนนี้ก็แล้วกันผมก็เลือก speak 1นะผมเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็ speak 2เป็นเสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายนี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสียง
What do you want to explore?
Ready to make something amazing?
What sparks your interest?
ผมเอาเสียงผู้ชายตัวคนนี้ก็แล้วกันนะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราโอเคนะผมเรา add dialog อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราพอใจแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับผมกด run ตัวนี้แล้วมันจะสร้างนะผมตัวนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งตรงนี้มันเป็น stop แล้วก็รอแบบไม่นานนะครับผมไม่นานเพราะว่าข้อความเราไม่เยอะแต่ถ้าข้อความเยอะมันก็จะนานหน่อยนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรารอก่อน เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับผมหลังจากที่มันทำเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะเอานำไปใช้ยังไง เดี๋ยวเราดูคร่าวๆก่อนนะผมสำรวจคร่าวๆ อันนี้มันขับเคลื่อนด้วยGemini 2.5 Pro นะผม Preview ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 อันก็คือ Gemini 2.5 Pro นะผมตัวล่าสุดแล้วก็ Gemini 2.5 Flash ประมาณนี้แต่อันนี้ผมใช้ของฟรีอยู่นะผมแต่ว่าถ้าเป็นของที่ มันเสียเงินเนี่ยมันอาจจะใช้ได้เยอะกว่านี้ฟังก์ชันอาจจะแบบ หลากหลายมากกว่านี้
หลายคนอาจจะกล้าๆกลัวๆในการจะเคลมประกัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ มันมาละ พอเรากดรันเสร็จปุ๊บ พอมันทำเสร็จเนี่ย มันเพย์ให้เราเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้พี่ดูนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง
หลายคนอาจจะกล้าๆกลัวๆในการจะเคลมประกัน เพราะกลัวจะเคลมไม่ได้ แอดมินต้นน้ำได้สรุป 7 สาเหตุหลัก โดยเฉพาะประกันชีวิตสุขภาพอุบัติเหตุ ซึ่งลูกค้ามักไม่รู้หรือเข้าใจผิดบ่อยมาก มาดูมีอะไรกันบ้างค่ะ
1. เจ็บป่วยก่อนทำประกัน โรคประจำตัว ถ้ามีโรคก่อนซื้อ เช่น เบาหวาน ความดัน มะเร็ง แล้วไม่แจ้ง บริษัทมีสิทธิ์ไม่จ่าย เพราะถือว่าปกปิดข้อมูลสำคัญ
นะครับผมก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ speaker 1แล้วก็ speaker 2ที่สวมบทบาทนะครับผมเป็นคนถามแล้วก็ตอบให้กับเราในรายการนี้เนาะเป็นรายการแบบประกันอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรานำไปใช้เนี่ยก็จะกดตรงนี้นะครับผมแล้วกดดาวน์โหลด มันจะเป็นไฟล์นะผมเขาเรียกว่าWAV นะผมเป็นเว็บ .web นั่นเองก็ตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่ออะไรอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปนะผมตรงนี้ก็สามารถไปใช้ทำเป็นพอดแคสต์นะผมข้อดีนะผมสรุปให้เลยเนาะข้อดีของตัวเจ้า google ai studio เนี่ยก็คือดีกว่า Notebook LM ตรงที่มันสามารถใส่อะไรก็ได้ตรงนี้นะผมคือเราไม่ต้องให้ AI เนี่ยไปเจนแล้วก็สรุปให้เราแต่เราสามารถแบบเอาข้อความที่เราต้องการเนี่ยให้มันพูดได้เลย อันนี้คือข้อแตกต่างนะผมแต่ถ้าเทียบกับตัวเจ้า Notebook LM เนี่ยผมว่า Notebook LM เนี่ยมันพูด smooth กว่าแบบจังหวะจับโคนแบบเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ย Notebook LM เนี่ยจะดีกว่าตัว Google AI Studio นะผมแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะดีกว่าที่ตรงพิมพ์อะไรได้ประมาณนี้เนาะก็ลองใช้คู่กันนะผมชอบตัวไหนอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าตัวเนี้ยมันโอไหมนะครับผมแล้วก็สำหรับการไปใช้งานเนี่ยสามารถเมนบอกผมได้นะผมว่าใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็พี่ๆเนี่ยมีตัวไหนที่จะแนะนำบ้างนอกจากตัว Google AI Studio แล้วก็ตัว Notebook LM เนี่ยมีตัวไหนที่พี่ๆใช้อยู่แล้วก็อาจยังไม่เคยบอกคนอื่นอะไรประมาณนี้เมนใต้วิดีโอได้นะผมสุดท้ายเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆเนี่ยก็รบกวนกดติดตามกันด้วยนะครับผมจากช่องขอบคุณมากครับ